ภายใต้วิถีการดำเนินชีวิตแบบใหม่ หรือที่เรียกว่า New Normal ประชาชนทุกคนต่างมีหน้าที่รักษาระเบียบวินัยและรับผิดชอบต่อสังคม โดยเฉพาะการให้ความร่วมมือและปฏิบัติตามมาตรการต่างๆ เพื่อให้ทุกคนในสังคมปลอดภัยจากสถานการณ์โรคระบาด COVID สิบเก้า รัฐบาลได้อำนวยความสะดวกให้ประชาชนที่เข้าใช้บริการในสถานประกอบการต่างๆ โดยจัดทำแพลตฟอร์มออนไลน์ไทยชนะขึ้น ในรูปแบบแอปพลิเคชัน เว็บไซต์ และ ไลน์ Official เน้นให้กลุ่มผู้ใช้งานเป้าหมาย ทั้งที่เป็นร้านค้าและประชาชน เข้ามาใช้งานได้ง่ายๆ ภายในไม่กี่ขั้นตอน เพื่อให้สามารถปฏิบัติตามมาตรการภาครัฐ ช่วยป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรค COVID สิบเก้า ได้อย่างมีประสิทธิภาพ
โรคโควิดเนี่ยมันไม่มีบอกหรอกผมอยู่นี่ครับผมอยู่นี่ครับไม่บอกใช่ไหมฮะมันไปกับคนแล้วกว่าจะมีอาการเนี่ยมันมีระยะฟักตัว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนพวกนี้ ไม่มีอาการ แล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ติดเชื้อสามารถแพร่โรคได้ ถึงแม้ยังไม่มีอาการเนาะ อันนี้ก็ต้องก็เป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถเลเวลคนได้เราหาคนได้เราหาคนที่อยู่มากับเราได้มันก็เป็นวิธีการควบคุมและป้องกันโรควิธีหนึ่ง เพียงแต่ตอนนี้เราเอา ไอ ที มาใช้แค่นั้นเอง
สำหรับแอปพลิเคชันนั้นจะช่วยอำนวยความสะดวกให้ประชาชน เมื่อต้องเข้าไปห้างหรือสถานที่สาธารณะ สามารถเข้าใช้งานได้ง่ายๆ เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code และกดเช็คอินเมื่อเข้ามาใช้บริการ จากนั้นเมื่อออกจากสถานที่นั้นๆแล้ว ก็ให้กดเช็คเอาท์ ซึ่งหากพบผู้ติดเชื้อ COVID สิบเก้า เจ้าหน้าที่จะสามารถติดตามตรวจสอบย้อนหลังได้ว่า บุคคลนั้นเคยไปใช้บริการสถานที่ใดเวลาใดบ้าง โดยผู้ใช้บริการจะได้รับข้อความแจ้งเตือนทางโทรศัพท์ ถึงความเสี่ยงในการติดเชื้อ และสามารถนำไปติดต่อขอรับการตรวจวินิจฉัยได้ฟรี
ก็รู้สึกว่าแอปนี้ใช้งานแบบสะดวกดีนะคะแล้วก็ที่ชอบก็คือแบบเวลาเราไปที่ห้างหรือไปที่ที่แบบคนเยอะๆแล้วต่อมาแบบ เราพบว่าเออมีคนติดเชื้ออย่างเงี้ยคือทางแอปก็จะแจ้งเตือนให้เราไปตรวจก็ช่วยให้เราแบบอุ่นใจมากขึ้นค่ะ
นอกจากนี้หากต้องการทราบว่าร้านค้าหรือสถานที่ต่างๆ มีผู้ใช้บริการหนาแน่นแค่ไหน ก็สามารถเข้าไปตรวจสอบได้ที่เว็บไซต์ไทยชนะ ดอทคอม เพื่อช่วยประเมินความเสี่ยงในเบื้องต้น และสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารสถานการณ์ COVID สิบเก้า ได้จาก ไลน์ Official ไทยชนะ แพลตฟอร์มไทยชนะที่ได้รับการพัฒนาขึ้นนี้ จึงนับเป็นก้าวสำคัญของระบบสาธารณสุขไทย ที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้คนในสังคมไทยได้ว่า มีระบบการติดตามและสอบสวนโรคที่ก้าวหน้า รวดเร็ว และมีประสิทธิภาพ สอดรับกับวิถีการดำเนินชีวิตที่กำลังเปลี่ยนแปลงไป